คลิปนี้เหมาะกับคนที่มีเป้าหมายใหญ่ ต้องการที่จะมีรายได้จากออนไลน์หลักแสนต่อเดือนเท่านั้น จะแค่ขายออนไลน์ไปทำไมคะ ถ้าเราสามารถทำได้มากกว่านั้น นอกจากขายแล้วสามารถขยายสาขาสินค้าไปได้มากถึง 50 กว่าประเทศทั่วโลก ขายว่าได้ตังค์ดีแล้ว แต่ขายและสอนให้คนขายเก่งเหมือนเราสร้างสาขาเฟรนไชส์รายได้ดียิ่งกว่า ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของส่งของเอง ไม่ต้องลงทุนเยอะ อยู่ที่ไหนก็ทำเงินทำงานได้ มีแอปพลิเคชัน มีแพลตฟอร์มรองรับในการทำการตลาดในการสั่งซื้อสินค้า และที่สำคัญมาตรฐานสินค้ามีการการันตีรับรองมากกว่า 50 ประเทศรองรับ สินค้าเป็นเทรนด์ทำตลาดเกี่ยวกับ genomic ลงลึกระดับยีน พูดง่ายๆ คอนเซปต์ก็คือแก่ช้าและมีสุขภาพที่ดี ในขณะที่อายุเรามากขึ้น มาทำธุรกิจออนไลน์เฟรนไชส์ Global Dropship กับแนนได้อะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. มีเว็บไซต์ช้อปปิ้งสำหรับสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ 2. เรียนรู้เทคนิคการทำตลาดการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็น text ข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหวแบบคลิปวิดีโอสั้น หรือแบบไลฟ์ถ่ายทอดสด 3. มีระบบแพ็คของส่งของให้ ไม่ต้องมานั่งแพ็คของเองให้ปวดหลัง 4. สำหรับคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว สินค้าของเราสามารถทำการค้าการตลาดได้มากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกค่ะ 5. มีสินค้าให้เลือกกว่า 200 รายการ ตั้งแต่สินค้าราคาหลักร้อย ถึงหลักพันหลักหมื่น จนถึงนวัตกรรมสิทธิบัตรจดเป็นเครื่องมือแพทย์ 6. มีที่ปรึกษาเก่งๆ สอนจากมือทำไม่ทอดทิ้งไปไหน เป็น partner ที่แสนดีเคียงคู่กันไปแบบนี้ค่ะ 7. ดึงศักยภาพในตัวคุณออกมาค่ะ และสอนทำ personal branding สร้างตัวตนให้เป็นที่โด่งดังที่รู้จัก เป็นที่รัก และก็มียอดขายปังๆไปเลย 8. เมื่อเปิดเซ็ตเฟรนไชส์กับเรานะคะ จะได้นวัตกรรมยกเซตไปใช้ test ทดลองกับตัวเองค่ะ ให้เราเป็นเฟรนไชส์แรกที่มั่นคง สวย เปล่งปลั่ง เปล่งประกาย และก็ย้อนวัยไปกับ ageLOC Nu Skin 9. สมัครร่วมทีมกับเราวันนี้ได้คะแนน Enjoy ได้คะแนนสะสมแลกเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อครั้งถัดไป และก็มีสิทธิพิเศษเฉพาะวันเกิดให้กับคุณด้วยนะคะ 10. เรียนรู้สอนเทคนิคการทำ sales page มีตะกร้าร้านค้าบน Google มากกว่า 200 ร้านค้าที่เราสร้างเองได้ แค่ลูกค้า search มาเจอเราคลิกปุ๊บ สั่งซื้อกดสอบถาม จ่ายตังค์ได้เลยโคตรดีเลย 11. สอนทำคอนเทนต์โดดเด่นเฉิดฉายเป็นดาว TikTok โอ้โห และก็ทำตะกร้าออนไลน์บน TikTok ได้ด้วยค่ะ 12. สำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้อยากรู้ว่ารายได้มายังไง มีโอกาสที่จะทำรายได้หลักแสนภายใน 1 ปี ยาวไปภายใน 3-6 เดือนเนี่ย เมื่อตัดสินใจนะคะที่เปิด sublicenseproject ด้วยกัน แล้วก็ขยายเฟรนไชส์กับพวกเรานะคะ เรื่องระบบวิธีการขยายตลาดการสอนขายเฟรนไชส์ให้เป็นหน้าที่ของระบบ Redeem Next และก็ Nanny และก็ไอซ์แล้วก็ทีมของพวกเรานะคะ รับรองปังแน่นอน เราไม่บอกข้อนี้ได้ยังไงสำหรับคนชอบเที่ยว สมัครเข้าร่วมโปรเจกต์ Sublicense กับแนนนะคะในปีนี้ ได้สิทธิ์ลุ้นเที่ยวฮอกไกโดฟรี 2 ที่นั่งกับคนที่เรารักค่ะ สนใจรีบมานะคะ เงื่อนไขง่ายนิดเดียวค่ะ ตัดสินใจเลือกแพ็กเกจ sublicenseproject ค่ะ เรียนรู้ลงมือทำเข้าระบบนะคะ และก็เก่งไปกับเรา ได้ลุ้นที่นั่งเที่ยวฟรี พร้อมไปกับคนที่รักฮอกไกโด 2 ที่ พร้อม pocket money และมีเงินแสนต่อเดือนไปกับออนไลน์ global dropship ของเราด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับคนดีมีความฝันและเป้าหมายใหญ่ทุกคนนะคะ